เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ศึกแย่งชิงบัลลังก์ ไม่ เออสวย โอเคทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า Marvel Omega ทุกคนนะ ตอนนี้ Marvel Omega เหมือนเขา อันนั้นปรับใหม่ทุกคน ทุกคนจำไอ้ฟักทองให้แล้วที่มันเคย drop ตาม map ได้ไหมแล้วทีเนี้ยมันเก็บได้ว่าแบบจะได้สองร้อยหรือจะได้ระเบิดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาปรับใหม่ทุกคน เป็นกล้องอย่างงี้นะ ตอนนี้คือฉันก็ <laughs> มาหาอันนั้นหาอะไรทำเนาะ มันมีคนจะมาเก็บกล่องไง เราจะไม่เปิดกล่องของทุกคนนะ เราจะให้คนมาเก็บนะ แต่ใครจะเป็นผู้โชคดีกันว่าแบบจะผ่านด่านตรงนี้ไปได้ นี่คือด่านแบบว่าที่เราคิดขึ้นเอง <laughs> วันนะอย่าให้มันเก็บ ใครอย่า เอาทุกคนวันนี้แล้วก็เฮ้ยใครเก็บมาอีดอ อีนี่เก็บมา กูซ่า กูซ่าลอกล่อไว้ตั้งนานหาเหยื่อมากินตับซะหน่อย วันนี้เราก็มากับน้อง wanda ทุกคนนะ คือใดๆคือกล่องมันเก็บไปแล้วได้สองร้อยบาทด้วย wanda ระวัง ให้มัน อ่า ทำไมล่ะ โอ้ไม่น่าฉีดเลย ฮ่าฮ่า ฮ่า โอ้ยแม่มึงสะบัดกูเหรอฮ่าอากาท่า กูด นี่แน่ เฮ้ยโอ้ยตรงนี้ติดอ่ะทุกคน เราไปหากล่องเพิ่มอีกกล่องอีกแล้วเราหลอกล่อให้คนมาแล้วก็กินตับ นั่นแหละแล้วก็กินตับมันเลย แล้วมีเงินแค่หกพันหนึ่งร้อยเอง ทำไมต้องมาแย่ง เราก็เสียใจ ไปหาคนบอลตบก่อนใครมันโลภมากนะโดนแน่อันนี้คือดิวโดสีทองหรือเปล่าอันนี้เขาใช่ของเธอไหมอ๋อนั่นแหละของฉันเองใครที่ตอบว่าของฉันคนนั้นจะ เออ มันไม่ยอม ตายเด็ดขาด ฮะ เออตายแล้ว ตายเองโดยปริยาย เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเป็นอะไรกันน่ะ พายุตานาโด ฮัลโหลฮาตารุเวอร์เฮ้ยอาเคมิวะอาเคมิ กูจะฆ่าอาเคมิแล้ว อาคารามิอาคารามะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวศึกนะชนะน่ะอากาธา อากาธาโอ้ย เอาจิกูเลยจ้า โอ้โอ้ไม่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 ฮะ โอ้ แล้วบินไปรับพลังมัน นี่แน่ ว้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย ฮ่า ตาย ยายานั่นแหละอันดับหนึ่ง wanda zombie <laughs> อุ้ย ตรงนี้มีใครกล้าตายไหมต้องการเลือด นี่ไง โอ้ได้ฉีดอะไรกันตรงนี้ฮะดูสิเขาทำอะไรกันอยู่ อาคารามิอาคารามะฮะโอ้ โอ้ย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 แต่แล้ว มาโดนพัดลมฮันตารู ฮะ แรงมาก เจ๊แกฉีดเลย เล่นเกมทดสอบความแม่นกัน โอ้ย มึง ไปอยู่นะ ไปก่อน โดนด้วยอีดอก นิดเดียวเอง สวย ทำดีมากมีที่สอน อาคารามิอาคารามะฮะ หูตายเลย อุ้ย สวัสดีจ้ะ ว้า อ่ะ โอ้ย เฮ้ยระวัง มันจะเอาเธอไปกินตับในหมอก ลากลากอันนั้นซูซานไปกินในน้ำฮ่าแดนนี่ไปไหน เอาแดนนี่ไปไหน ฮะอัดรถแม่ง ว้าว แต่นี้จะไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยติดอีเหี้ยติดโอ้ยอ้าวอ้าว แดนนี้เราไม่ได้ตั้งใจนะเราติดมันเธอเลยเราไปตามห้ากล่องทุกคนสิว่ากล่องจะเกิดใหม่ไหมแต่นานๆทีกล่องมันจะเกิดนะไม่ได้เกิดทุกครั้งอะ แต่จุดที่กล่องเกิดมันก็มีหลายจุดนะแต่ส่วนมากตอนนั้นไม่ค่อยเกิดหรอกจะเกิดแบบว่าข้างบนตึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดเกิดตรงนู้นบ้างข้างล่างบ้างอะไรประมาณเนี้ยกล่องอะนะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เปลี่ยนจากเอ่อฟักทองเป็นกล่องแทน แล้วระเบิดจะมีเสียงด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าตอนระเบิดจะเป็นเสียงไงอะ มันไม่ได้ระเบิดเลยได้แต่กล่องได้แต่เงินสองร้อย ไม่รู้ว่าถ้าใครมีพาร์ท วี พี จะได้คูณสองหรือเปล่านะก็น่าจะได้คูณสองเลยเนาะ มันจะเล่น Omega นาน ใครจะให้กูฆ่า มึงฮะ โอ้ยอย่ายิงอย่ายิง วุ่นวายมากครับผม โอ้ บิยอนเซ่ มา ฮะ รวยแล้วรวยแล้วกูกูรวยแล้ว กูรวย รวยแต่เขือ โอ้ยเออ ฮะ
เยี่ยมไปเลย
ว้าสวัสดีน้อง wanda นะ
อันที่ห้า
นี่ทุกคนเรามากับน้อง wanda ของแท้ ใช่ไหมครับว่า wanda มาแต่มาช้าแต่มานะเออ
เจ็ด ใช
ทำไมจ้าวัน่ด้า
ติดภารกิจ ติดภารกิจที่บ้านอยู่
โอ้จีผิดตัวจ้ะ อ๋อ โอ้อะไรอ่ะ
ก็เลยสวดมนต์ไปแล้ว นี่แน่
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ มองเห็นไหมน่ะโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโดนโอ้โห
อินมีกี่คนเป็นไร
ไม่ไหวแล้วนะเว้ย หยอกเกือบตาย ใครก็ได้อุทิศชีวิตให้ฉัน
จะมาจับหนูนะ ตามหมดตามหมด หนูจะตุยแล้วค่ะ
เหมือนกัน
พี่ภูมิตุย
อุ้ยวันนั้นพี่จะตายแล้วมาสยบมาเร็ว <laughs>
เฮ้ยยะนี่จะมาจีบฉันเหรอนี่
เฮ้ยเมื่อไรกล่องสมบัติจะเกิดล่ะ
โอ๊ย ตู โอ้ยเกลียดเกลียดคนที่เล่นเป็นอินวิทตัวปลอมว่ะ
ทุกคนเราก็ยังไม่รู้นะว่าอนาคตจะมีตัวอะไรต่อไปนะทุกคนนะต้องรอติดตามมันดูแล้วจะมาบอกเลยถ้าถ้ามีตัวอะไรใหม่ มึงมานี่
ติดตามและชมรับนะคะ
ใช่ เพราะทำไมมันทำไมมันเด้งงั้นนะ โอ้ยยิงกูจังเลยตั้งแต่ตั้งแต่วิชั่นปั๊บใหม่มาคนเล่นวิชั่นเยอะมากแล้วเป็นโอ้ยอย่ายิงสิ
ขอเป็นหนึ่งเลย มันมันไม่ได้แรงหรอกพี่มันไม่ได้แรงนะแต่มันน่ารำคาญ
มันอย่ายิงอ๋อ ดึงมาเลยจ้าดึงห่ำ
นี่คือ ปรับวิชั่นใหม่เท่ากับ nerf ด้วยไปในตัว
ใช่ โอ้ดูนี่ฉีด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 
ใช้ skill ชา
มันนักหนา ฉีดทำเลยทีนี้ฉีดฉีดฉีดเอาฉีดเอา ทำไมยืนนิ่งล่ะเธอ ห่วงเขาหน่อยนะ
แล้วก็ท่าฉีดแล้วก็ท่าอีกก็ท่าคนหนึ่งก็โดนดูดแล้วก็ท่าคนหนึ่งฉีดไปทีหนึ่งก็โดนดูดอีกทีหนึ่งนะคะ
โอ้ยแล้วนี่ก็ ฉีดกูจังเลย ไหนกระเด็นไปนู่นละ
เก่งกระเด้งเลยฮะ เก่งจนกระเด้งอ่ะเออ
ว้ายอัลฟาบ้า
โอ้นี่โอ้ย รำคาญอีวิทคนนี้ว่ะเป็นไรชอบฆ่าแต่ฉัน มันน่าจัง เออเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะ
ใครพูดจ๊ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้นะเมื่อกี้
โอ้โอ้
ร่างแมงเม่าร่างปีศาจเมื่อกี้อันนั้นเราอ่า
อ๋อ ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
เมื่อกี้โลกคู่ขนาน เมื่อกี้โลกคู่ขนานไง
ทุกคนเคยเห็นมีมนี้ปะ Queen Never Cry
We never cry
อ่ะอันนี้จะดึงคอฉันเหรอฮะดึงจะดึงคอกูเหรอ
อืม ไหนสตอมมั่นจัง เฮ้ย
จะดึงคอกูเหรอ ฮะ
สตอม
ติดอะไรมาดึงคอกู
กิน นี่ตายสมน้ำหน้าจะมาฆ่าฉันอุ๊ยสตอมเป็นไรล่ะ ไงโอ้ตายโดนลุม วิชั่นลุมอินวิทก็ลุมจะลุมทุกตัวไม่ได้เนาะ ขำ ได้ตังค์ก่อน
ตุยไปเลย เรารวยแล้ว อุ้ยอุ้ย
นี่แน่นี่แน่
อุ้ยอะไรฉันกำลังจะกินเลยทำไมทำทำไมต้องมาตัดหน้าตัดหางตัดตูตัดตัวด้วย
เลือก
กูระเบิดแม่งเลยนี่แน่บิยอนเซ่เออ
ค่ะ
ฮ่า ฮ่าฮ่า
โอ้ย โอ้ยบินไม่ได้แล้ว
เออ
ค่ะค่ะ เออค่ะ
ฮ่า
ค่ะค่ะ
บัง
ค่ะ
โอ้
เออ
อันนี้ก็ยิงจังเลยยิงแล้วก็หนีหรอกไม่ทำอะไรหรอกยิงแล้วก็หนีนั่นแหละโอ้ เออขอโอกาสจ้าขอโอกาสใช้ชีวิตหน่อยได้ไหม มันเป็นไร เป็นไร
คนละตัวเปล่า ขอโอกาส
อือขอแค่มึงร่วง วันหน้าผิดทางผิดทางลูกตะวันหน้าตาเลยนินๆทุกคนนะไปว่าน้องนะ
เอออย่าไปว่าหนูนะหนูตา
ไม่ทำอะไรน่ะแดนนี่
เฮ้ย
เธอ <laughs> มึงอีแดนนี่โดนระเบิดตาย
เออ เกลียดอ่ะ
เมื่อกี้เนี้ยพี่อะรอฆ่ามันใช่ไหมแล้วมันเดินแล้วมันกดเกาะใช่ไหมมันเดินมันตรงระเบิดใช่ไหมแล้วทีเนี้ยตอนนั้นมีระเบิดมันเอาเกาะออกปุ๊บพี่ก็รอแล้วแหละพี่ปาปึ้งระเบิดปัง
เออตาย
<laughs> กำลังจะบินเลยกำลังจะกันนั้นเลยยกแล้วกำลังจะ กางปีกบินแล้วตายก่อนปีกหัก
ติดหัก
ตรงนี้น่าระเบิดว่ะมึง ฮะวันโดนระเบิดด้วยใครอะ sorry มา ฮะ เฮ้ย กินชามเลยจ้า วันนี้บุฟเฟ่นะอาหารโต๊ะจีนเด้อ อันอันอันนี้โต๊ะเกาหลีอันแอบแอบมีความโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย้โอ๊ยใครยิงโอ๊ยใครยิง
โอ โอ๊ย มีจับมันน่ะ
โอ๊ยละโอ๊ยบักบักบัก
ไม่อยู่หรอกค่ะใครจะไปอยู่
แอะ
นี่
วุ่นวายเหมือนตายวันที่สิบ
โอ้ตุยตุยแล้วโอ้ my god ล่องหนได้ ไม่ยอมค่ะไม่กลัวเนาะเราไม่กลัวใครทั้งนั้นเราโยนระเบิดตายคนเดียวก็พอ ค่ะ
ห้า ห้า อุ้ยได้อาหารเยอะมากอ่ะ กูต้องกูต้องขึ้นก่อน ไอ้นี่นะไม่โดนระเบิดด้วย อ่ะเอาเลยจ้ะทุบมันเลยจ้ะเจเดน
คนนี้เคยทำร้ายฉัน โอ้ยคนนี้เคยกินฉันตอนเป็นสตอม โอ้ยมาขวางทางทำไม นี่นี่แน่
เบี้ยเซ่
ปล่อย
เออ เฮ้ยโอ้ โอ้ยมันดึงห่ำฉัน อากาศทะ
โอ้ยยังจะยิงโดนอีกเนาะ รำคาญ skill vision ตรงนี้แหละ
กดกรอบไปแล้วเหรอกดกรอบไปแล้วเหรอ เออ
อือ
ใช้จิตวิทยาในการเล่นเกมนี่แน่ เฮ้ยไม่มีกล่องสมบัติเลยอ่ะอยากได้อ่ะไม่มีแล้วหมดแล้ว เออวันละซอมบี้เกมเพลย์ปะเนี่ย
ปะเดียกระทะปุ้ม
เฮ้ยทำอะไรกันวะทุกคนหยุดนะ
ช่วยด้วยโดนลุม
โอ้
โอ๊บ
อุ้ยนี่โดนฉีด
ตัวเนาะ นี่เด้ เออซาร่าหางเด็กอืม
โอ้ Green Never Cry ฮะ
ตอน พี่ภูมิตอนนั้นอะ ไอตรงจำที่เดิมได้ปะที่พี่ภูมิระเบิดกินทุกคนอะ
อ่า
มันมีคนมันมีอากาศหนูสู้กับวิชั่นอยู่แล้วหนูร้องหนหนีแล้ววิชั่นมันเจออากาธาแล้วนั่งฉีดลงมาใช่ไหมตรงระเบิดหนูโดนระเบิดใจเลือดเหลือน้อยมาก
วายแล้วรอดไหมน่ะ
ไม่รอดเอ้ยรอด
เอาสรุปรอดไม่รอดเนี่ย
รอด
เฮ้ยนี่ตายแล้วแอปแมนโหตรงนี้เยอะมากกูขอบึ้มหน่อยเถอะ เออสวย
ไม่ได้กินค่ะ คนนี้ไม่ได้กินสักที
อุ้ยมีแต่คนน่ากินน่ากิน
มันไม่ตายมันฉลาด เฮ้ย
อุ้ยเงินกูรวยกูรวยแล้วกูรวยแล้ว
โอ้ยไม่อะไรนักหนาฉีดอยู่นั่นแหละ ตายแล้ว
รวยแล้วทุกคนอ้า มีคนจะดับบ้านฉันป่ะ
เออ
ได้ ได้ ฉันจับตัวน้อยไปแล้วอีควาย โอ้ โอ้ยมาฉีกกูละฉีกกูทำไมล่ะฮะ
โอ้ยมันลุมจะตายห่า
เออ ตัวปลอมเวอร์โอ้ใครรอดในจังหวะนี้ใครรอดบ้าง เฮ้ยตัวปลอม
ไม่มี
เมื่อกี้ในฉันโดฉันกำลังจะหนีจากระเบิดอันนั้นละซอมบี้ละอีวิชั่นมาฉีกกูเท่าไหร่เข้าไปในระเบิดเลยวูปัง
วิชั่นไม่ค่อยชอบวิชั่นอัปเดตใหม่
อี wanda zombie คนนั้นยังไงล่ะ ฉันจำชื่อมันได้ลางๆนี่เนี่ยเจอมึงแล้วค่ะ
มันน่ารำคาญ บินได้ตลอดอะไม่ชอบ ไม่ต้องทำแบบในหนังหรอก ไม่ให้ทำ
ไม่ เฮ้ยนี่แน่ อย่าอย่า
อืม
ไม่ได้ไม่ได้มาทำเราไม่ได้เราไม่ยอม เฮ้ยเธอตรงเนี้ยเธอหยุดก่อนนะเราเรามาช่วย
ต้องยอม
ช่วยส่งเคราะห์
อืม
เฮ้ยอะไรวะ
ฮ่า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 
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่เคยบิน ไม่ต้องบิน ฮะไม่ต้องบิน
ฮ่าฮ่า
อ้ายบินไม่ได้ อ้ายอุ้ยวันไหนเก็บเป็นไรอ่ะ จะได้กินอยู่แล้วเนี่ย นี่แน่
ว้าระวังระเบิดปัง <laughs> เอาสิ
จะได้กินอยู่แล้ว wanda เอเกม
เอาสิ
นี่เนี่ยตัว
สวย อากาศท่า
ไปเล่นซอมบี้แล้วไม่พูดไปเล่นสตอมเราโกรธ
ว้ายว้าย
ไปตอมดีกว่า
วุ่นวายมากเลยเจอนั้นแต่สนุกดี
โนวาทำไรอ่ะ
วุ่นวายแต่สนุก
เฮ้ ย
ได้เงินเยอะมากอะทุกคน เป็นเซลล์ฉันชอบเป็นฉันตามหามานาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นครับผม
โอ้ยใจเย็นครับ เกิดแล้ว
โอ้ อินี่ปั่นนะอินี่ปั่น
โอ้
ปั่นเหรอ
ย นี่ wanda เล่นเกมบินมาน่ารำคาญว่ะ
โอ้โหตายแล้วบินมาโดนระเบิด ไม่ทำจะได้นะจ๊ะ
โอ้หยุดดิดิ
โอ้ย เออโอ้ย
อ่า
โอ้
อืมทีนี้โดนหนึ่ง
วิชั่นนะคะเราเลยเป็นพวกเมียกันนะ อีนี่
โอ้
อะไรล่ะ
ชัวร์เนาะ เออ
เออสวยลูก ทำดีมากจ้ะ
ไง
เฮ้ยหยุดนะ
อ้าว แม่ลีโกด
อ๋อ กรีนเนเวอร์ใคร โอ้ยผิดอ่ะผิดตัว เฮ้ย
ไปไหนแล้วล่ะทีนี้
นั่นแล้วล่ะทีเนี้ยเออ นั่นน่ะสิ
โอ้ตายแล้ว ตายแล้วอุ้ยเจอกล่องด้วยอ่ะพี่ภูมิ
ไหนไหนไหนกล้อง เอาไปเลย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  นี่มีเงินเยอะละ นี่จะตายแล้วเนี่ยรอดิ ตายตายไปส่งขอให้
เหมือนอุ้ยได้สี่ร้อยเหรอหนูได้สี่ร้อยอ่ะพี่
ถ้ามันได้สี่ร้อยอ่ะ
ไม่รู้
อย่าหวานนะ เอฟ ซี ครับละอุ้ยนี่กล้อง
ไม่นะได้สี่ร้อยจริง
ดูสิว่าจะได้สี่ร้อยแบบ wanda ไหมทุกคน
ไม่ได้หวาน
เปรี้ยวเนาะ เฮ้ย
ไม่ไม่พี่ได้สี่ร้อยจริง
ได้สองร้อยเองอะ
ๆคอนเฟิร์ม ทำไมพี่ภูมิได้สองร้อยวะ
เอาดีๆ
มันสุ่มหรือเปล่า
ไม่นะ
ใช่หนูได้สี่ร้อยจริง
เธอมีคูณสองหรือเปล่า
ๆหนูได้จริงๆนะ ไม่มีหนูไม่มี
ไม่มี วี พี หรอ
คนก็ได้ ไม่หนูฆ่าคนได้เท่าเดิม
เหี้ย น้องอ๋อ
มันน่าจะสุ่มหนูว่าน่าจะสุ่ม
อ๋อ ปัง
หนูว่านะสุ่มแหละ อุ้ยแบบ
เอาอีนี่ดิ
อุ้ยนี่เกือบจริง
โอ้โอ้แต่แล้วอะไรอ่ะพายุทอร์นาโดเวอร์โอ้ปั้นสองอันเลยฮะ โอ้ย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  วุ่นวายมาก นัวเวอร์ ใส่ผงชูรสเยอะ
อือ
โอ้ย แค่นี้ตุยละ ถ้ามีเงินสักแสนหนึ่งอ่ะจะได้ไม่ต้องแบบว่าจะได้ไม่ต้องไม่ค่อยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเงินเยอะ อุ้ย
โอ้ยโนวา
อะไรพลาดหัวฉันไปวะ วอนตบแล้ววอนตบ
เออ
อุ้ยฮ่า ฮ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเออ ฮ่าเออมาหน้าเอาเลย
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตีตูด
โอ้ย โอ้ยเกลียดคอว่ะ
โอ้ย sorry จะตั้งใจ ฮ่าฮ่า ฮ่า
มันไม่โดนว่ะ
โอ้ตายแล้ว
ไปไม่เลยว่ะ
ฮ่า
บึ้มบรึมบรึมบรึมเลย
โอ้ย โอ้ยมันไหวมากฉันยังรอดฉันอยู่ในวงการนี้ได้
ไม่ยอมหรอกจะไปโดนระเบิด
ยอดกูเกือบอาเคมิ
ไม่หนูยังรอดเลยเลย สวัสดี
นี่น่ากินมากอ่ะ ตายเถอะ กดอันติไว้ชีวิตเอง เฮ้ยอ๋อ มึง
เออ
โอ้ กูเพิ่งรอดจากยูอีนี่มาโดนอีนี่ต่อแล้วกูจะบ้า ฮะ เฮ้ย
เอ้ยมาหาหนูอย่านะ
ทำได้ไงอ่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ
พอดีเป็นคนแมน
อ่ะอ่ะอีนี่เป็นไร
ๆเออ
เฮ้ยตากะเล
เฮ้ยไม่โดนเลย อื้อหือ
วันนั้นมันวันตบไปเอามันดิ
พี่คงยิงโดนหรือเปล่าอ่ะ
ฉันโดนลุมแม็กมาแอดนั่นน่ะ
โอ้กูตาย โอ้อีทาวทาวาวาเนี่ย เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เช่นซอมบี้แล้วแกเนี่ย
โอ้
ตู้ฉันไม่ได้หรอกนะ โอ้ยรำคาญระเบิดว่ะแม่งเหาะจะแตกเลยนะเว้ย ระเบิดก็แรงกว่าเดิมอีก
ยิงสิยิงเลยยิงปังเออ ปลานี่แน่ ไม่กดเกาะเหรอปลา ศึกสู้ wanda อีบีเวอร์ โอ้ยคนนี้ยุ่งอ่ะ มึงมาทีละคนสิ
เกาะกูแตกนะไม่ชอบเลย
หนึ่ง นี่แน่ตายครับบอกแล้วมาทีละคนสิอีนี่
ตบก่อนมาฮิวมันก็มาโอ้ยไง
อีนี่ก็ตามฆ่ากูไปนึงนะ อีโมนิก้าเนี่ย
จะมาทำอะไรกันแถวนี้วะ
โอ้ โอ้มาทีละคนสิ
สตอมก็ฉีดเป็นระยะกว้าง เอ โอ อี เนี่ย
ไม่หนึ่งอีนั่นเจอกูแน่
โอ้ยนี่ก็ชนกูอีก โอ้ยจะตายอยู่เลยวิชั่นก็ฉีดนั่นแหละเป็นที่อะไรล่ะ
เอาคืนฮะมาเล่นทีเผลอ เผลอเหรอ
โอ้ยวิชั่น
ชอบอันนี้ก็ชอบฉีดกู
อืมไอสัตว์
โอ้ยก็ฉีดเรา เฮ้ยอยากได้เธอจังเลยอ่ะ
เลือดน้อยโหเลือดน้อยแล้วเก่งมากเลยเนาะวิชั่นเนี่ยมึง
คนนั้นหายไปไหนแล้ววะทุกคน
น่าจริงแบบ
นี่นี่นี่ตอนนั้นตอนนี้อีนี่ยุ่งอีนี่อีนี่ชอบยุ่งจำได้
จะ
นี่ตายจ้านี่แน่บอกแล้วมาทีละคนสิ
ไม่ชอบวิชั่นเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ปรับมาใหม่บินได้ตลอด
อีวายายาเยอะเยอะเยอะอะไรนั่นแบบนั้นแหละ
อืม เดี๋ยวกูเล่นซอมบี้บ้างนะ แต่ไม่รอดสักคนหรอก
นี่นี่สู้กับยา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 ย โอ้ยยาบาหยานเลย ฮะ
อืมหวัดดีจ้า
ยาบาหยานสวัสดีจ้าอ่า
ไอ้ยตบเลย
อุ้ย มาบ <laughs> มองแล้วมาทีละคนสิ ยุงอะไรนี่ยุง นี่ยุงนี่ยิงหมดแล้ว
เอ้ย เออ สมน้ำหน้า
เป็นไรอ่ะอ่ะอ่ะเปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนตัวเล่นตัวนี้ไม่ดีตัวนี้ไม่ดีเล่นตัวนี้ตัวนี้เธอตัวนี้ไม่ดีนะเล่นตัวนี้แทน
เล่นซอมบี้ถือว่าผิดเอ้ยเล่นอากาธามาถือว่าผิดนะคะพอดีเราสู้เป็น
โอ้ โอ้ยเจ็บอ่ะ มึงยิงแข่งกูมา
คุณน้องจำได้เราก็ค่อย
มึงยิงแข่งกูมา
ไม่ตาย
อันนี้เอาจริงป่ะฉันว่านางเล่นซอมบี้โหดกว่านี้นะ
ซอมบี้โดนกิกซิลเวอร์กิน ใช่ โอ้ยไม่เคยโดนหรอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห
โอ้ยแล้วจะมาชนเธอทำไมล่ะ
ตายเลยค่ะตอนนั้นตายเลย โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะกับ
โอ้ ย
การอัปเดตใหม่หรือว่าการเปลี่ยนฟักทองให้กลายเป็นกล่องทุกคนนะตามแมปนะก็มาเก็บกันได้นะทุกคนนะแบบว่ามาฟาร์มเงินเนาะรอตัวละครในอนาคตสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย